ก่อนเก็บรูปก่อนมามาดิมา
เร็วพ่อ
นี่มาตรงนี้ก่อน
เร็ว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  ฝนมาแล้วครับตอนนี้ครับผม เรามาดูกันครับว่าฝนมาเนี่ยเราจะเป็นยังไง
ถอยไปหน่อยหนึ่งบีมถอยไปหน่อยหนึ่ง
แม่เร็วๆเพิ่งถ่าย
ฝนกระสิมา
เกือบจะไม่ขึ้นมาซะแล้ว
ตรงนี้
สวยสวยจริง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอฝนจะตกเราก็จะ ออกไปย่างนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าสิกล้าย่างหรือบ่กล้าย่างครับผม ดูครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเดินหรือไม่เดินนะครับ บีเอ็มอย่าไปเดินเข้าไปใกล้ จับตรงนี้ โอ้โห เสียวแวบเสียวแวบบอกได้เลยว่าเสียวแวบเสียวแวบ เดี๋ยวเขาจะไปกินเขาทั้งฝุ่นครับพี่น้อง นะครับทั้งฝุ่นแล้วครับตอนนี้ฝนมาแล้ว ไปดีกว่า มาแล้วครับ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเฮีย
บรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง เอา ชีวิตนี้ ชีวิตนี้ นะครับ Beyond Skywalk นางชี นะครับพี่น้องทิวทัศน์โอ้ สวยงามมากครับ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกน้อยๆ ฝนตกน้อยๆ เอาเดี๋ยวจะ ส่งคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มีโอกาสก็มานำกันเดี๋ยวจะย่างไปทั้งพีครับว่ามันเป็นอหย่าง แต่ว่าฟิวตรงนี้ถือว่า เพื่อนว่าดีที่สุดแล้ว นะครับโอ้ เสม็ดนางชี เอาไปแล้วครับ ร้านว่าบีเอ็ม โอ้โหบีเอ็มกล้ามากนะครับ ดูคุณพี่น้อง ร้านบุคา จับดีๆจับดีๆ <laughs> เก่งมาก ลูกดีมกับลูกโจ โน้นละ
เยี่ยมอย่ามาริมริมลูกจับค่อยๆเดินนะอย่าปึกปังปึกปัง
สกายวอล์คครับ คุณครับพี่น้อง เกาะเลยครับพี่น้องเป็นเกาะเลยครับ สวนตากระยายอยู่ข้างบนครับผม เนื่องจากว่าเราย้านครับผม เก่งมาก พูดอ่ะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆครับ เสม็ดนางชีครับสกายวอล์ก เสร็จจากนี้แล้วเราก็จะไปป่าตองนะครับ เราจะไปป่าตองนะครับเสร็จจากนี้เราก็จะไปป่าตอง เดี๋ยวมาถามบีเอ็มก่อน บีเอ็มเป็นไงบ้างลูก กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมถามบอกตาดิ มันเป็นยังไง
ก็มันกระจกนั่นแหละแต่ว่าสาดใช่ครับ
อะไรนะ เดินหนูเดินไปหนูกลัวไหม มีรู้สึกวิววิวไหม
วิววิวคืออะไร
หรือแบบหัวใจแบบวุบวับวุบวับอะไรประมาณเนี้ย
ไม่
เดินแบบสบายๆเลยเหรอ โอ้โหเก่งมาก
มาอีกได้ไหม
อะไรนะ
มาอีกได้ไหม
มาอีกได้ไหม <laughs> ได้ครับผม